ปลากระทิงไฟเป็นปลาที่สวยงามและยังอร่อย ที่ผ่านมาเราสามารถเห็นปลาชนิดนี้ได้บ่อยในตลาดปลาสวยงาม จนเข้าใจว่าพวกมันมีอยู่มากมาย แต่ความจริงปลากระทิงไฟมีแนวโน้มว่าใกล้สูญพันธุ์เนื่องจากถูกจับจากธรรมชาติที่มากเกินไป ในฐานะที่ผมชอบตกปลาและก็ตกปลามาตั้งแต่เด็ก ผมเองก็ยังไม่เคยตกปลาชนิดนี้ได้เลย นี่แสดงให้เห็นว่าในธรรมชาติปลาชนิดนี้หายากมานานแล้ว จนเมื่อปี พ.ศ. 2565 กรมประมงประกาศข่าวดีเรื่องที่สามารถขยายพันธุ์ปลากระทิงไฟได้สำเร็จ และยังพร้อมที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกด้วย และนี่คือเรื่องราวของพวกมัน ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ ปลากระทิงไฟคืออะไร เดี๋ยวขอเล่าเรื่องของปลากระทิงไฟให้ฟังกันก่อน ต้องบอกว่าปลาชนิดนี้จัดเป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่สวยงามมากที่สุดชนิดหนึ่งในประเทศไทย และยังเป็นปลาพื้นเมืองของไทยที่ต่างประเทศนิยมเลี้ยงกันอีกด้วย โดยปลากระทิงไฟอยู่ในสกุลปลากระทิงหรือมาสตาแซมเบลัสทั่วโลกมีมากกว่า 60 ชนิด ส่วนในประเทศไทยมี 7 ชนิด ซึ่งอ้างอิงจากหนังสือปลาน้ำจืดไทย และปลากระทิงไฟถือเป็นชนิดที่สวยงามที่สุดในปลากระทิงที่พบในประเทศไทย ปลาในสกุลนี้จะมีลำตัวยาวแต่ไม่ยาวเรียวเหมือนกับปลาไหล ลำตัวแบนข้างเล็กน้อย มีจะงอยปากยื่นยาวเลยปากล่างค่อนข้างมาก ครีบหลังท้องและหางเชื่อมต่อกัน บริเวณหลังจะมีหนามเล็กๆก่อนถึงครีบหลัง เป็นปลาที่อาศัยได้ทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อย ชอบหลบอยู่ตามซอกโพรงหรือวัสดุใต้น้ำ กินสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร นิยมนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามและใช้ประกอบอาหารด้วย สำหรับปลากระทิงไฟมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า มาสตาแซมเบลัส อีโทแตเนีย เป็นปลาที่ยาวได้ถึง 90 เซนติเมตร นับเป็นปลาในสกุลปลากระทิงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีลักษณะเด่นตรงที่ลำตัวสีเทาเข้มจนถึงสีดำ มีแถบและจุดสีแดงพาดตามแนวยาวบริเวณส่วนล่างของลำตัว ในปลาที่ยังเล็กจะมีสีน้ำตาลอมส้มหรือเหลือง เมื่อโตขึ้นจุดและแถบลายที่เป็นสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสีแดงหรือสีแดงอมส้มในที่สุด แต่ปลาส่วนใหญ่สีแดงสดจะเข้มจัดเฉพาะบริเวณลำตัวส่วนที่อยู่ค่อนไปทางหัว ส่วนลายที่อยู่ค่อนไปทางหางส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงส้มหรือสีน้ำตาลส้ม พบน้อยมากที่จะมีลายสีแดงเพลิงทั้งตัว ปลากระทิงไฟชอบอาศัยอยู่ตามปากแม่น้ำบริเวณภาคกลางและภาคใต้ แน่นอนว่าในน้ำจืดบางจังหวัดก็พบเช่นกัน นอกจากในประเทศไทยแล้วจะพบปลากระทิงไฟได้ในประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย เป็นปลาที่คนท้องถิ่นมักจะจับมากินและยังเป็นปลาสวยงามที่มีราคาค่อนข้างแพง จัดเป็นปลาเลี้ยงที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และเพราะแบบนี้ประชากรของปลากระทิงไฟในธรรมชาติจึงลดลงไปอย่างมาก และมีแนวโน้มว่าใกล้จะสูญพันธุ์อีกด้วย การเพาะพันธุ์ปลากระทิงไฟโดยกรมประมง คงต้องบอกว่าด้วยเทคนิคการผสมเทียมของประเทศไทยในตอนนี้ การเพาะพันธุ์ปลากระทิงไฟถือว่าไม่ยากเมื่อเทียบกับการเพาะพันธุ์ปลาบึก เพียงแต่เพิ่งจะเริ่มทำซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะไม่ได้ทำในตอนที่พวกมันใกล้สูญพันธุ์ไปจริงๆ ซึ่งหากถึงตอนนั้นก็อาจจะสายจนเกินไป โดยการเพาะพันธุ์ปลากระทิงไฟได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2561 โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุพรรณบุรี ได้รวบรวมพันธุ์ปลากระทิงไฟจากแหล่งธรรมชาติบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี อยุธยา สมุทรสงคราม และราชบุรี เพื่อนำมาเลี้ยงขุนเป็นพ่อแม่พันธุ์ จากนั้นก็ทำการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีความสมบูรณ์เพศพร้อมที่จะผสมพันธุ์และวางไข่ มาเพาะพันธุ์ด้วยวิธีฉีดฮอร์โมนกระตุ้น จนสามารถผสมได้สำเร็จ โดยที่ผ่านมาทางศูนย์วิจัยมีการขับเคลื่อนและดำเนินการเพาะขยายพันธุ์ปลากระทิงไฟอย่างต่อเนื่อง จนในปี พ.ศ. 2563 ก็สามารถผลิตลูกปลาที่มีความแข็งแรงในอัตรารอดที่สูงประมาณ 1,500 ตัว จนในปี พ.ศ. 2564 ได้ลูกปลาจำนวน 3,000 ตัว นอกจากนี้ทางศูนย์ยังได้นำลูกปลากระทิงไฟขนาด 5-7 เซนติเมตรที่ได้จากการเพาะพันธุ์ชุดแรกจำนวน 1,000 ตัว ไปปล่อยสู่ธรรมชาติที่เขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นครั้งแรก ซึ่งร่วมมือกับคนในชุมชนบริเวณรอบเขื่อน เพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำที่หายาก และใกล้สูญพันธุ์ในแหล่งน้ำธรรมชาติ คืนความหลากหลายและสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศ ตลอดจนสร้างการรับรู้และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำไว้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อไป และนี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีของปลากระทิงไฟที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติสำหรับปลากระทิงที่พบในประเทศไทยอีก 6 ชนิดก็คือ ปลากระทิงลายมีความยาว 50 เซนติเมตร ปลากระทิงลายภูเขา ความยาว 50 เซนติเมตร ปลากระทิงลายดอกไม้ ความยาว 60 เซนติเมตร ปลากระทิงจุดขาว ความยาว 50 เซนติเมตร ปลากระทิงลายตรง ความยาว 30 เซนติเมตร และปลากระทิงเพชรบุรี ความยาว 40 เซนติเมตร ซึ่งเป็นปลากระทิงชนิดใหม่พบในแม่น้ำเพชรบุรี เพิ่งได้รับการรายงานเมื่อปี พ.ศ. 2561 และยังไม่ได้รับการอธิบายอย่างถูกต้อง เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปลากระทิงไฟรอดจากการสูญพันธุ์หลังกรมประมงเพาะพันธุ์ได้สำเร็จ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย